สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยเสาร์อาทิตย์ที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่กระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไล่มาจากข้างบนเลยนะครับ ความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากจีน สัญญาณของฤดูกาลใหม่ ยังปกคลุมไทยตอนบนและสปป.ลาวด้วยกำลังอ่อนครับ ถัดลงมาก็คือร่องมรสุมหรือร่องฝนก็ยังพาดผ่านอยู่ที่ภาคใต้ตอนบน ส่วนลมที่พัดปกคลุมไทย ตอนนี้ก็เปลี่ยนทิศไปแล้วนะครับ เป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาในบริเวณอีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกแทนครับ แบบนี้ครับตลอดทั้งเสาร์อาทิตย์นี้ใครอยู่ในภาคเหนือและอีสานตอนบนจะมีอากาศเย็นๆในตอนเช้าอยู่นะครับ ขอให้ดูแลสุขภาพกันหน่อย หากไม่ฟิตจะป่วยจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงระหว่างวันได้ครับ เนื่องจากว่าตอนกลางวันยังมีความร้อนระดับสูงที่สุดที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาได้อยู่เลยนะครับ ส่วนเรื่องของฝนเสาร์อาทิตย์นี้ก็ยังจะมีโอกาสที่มีฝนได้ตลอดวันในบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังจะเป็นฝนที่ตกหนักบางแห่งได้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องของคลื่นลมครับ อันดามันและอ่าวไทยยังมีกำลังอ่อนคลื่นจึงจะต่ำกว่า หนึ่ง เมตร แต่ยังคงต้องระวังการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเพราะว่าจะเจอคลื่นที่สูงได้มากกว่า สอง เมตรนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมเสาร์อาทิตย์ที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ เตือนคุณผู้ชมชาวภาคใต้มาเป็นอันดับหนึ่งก่อนเลยนะครับ ก็ร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านอยู่ที่ภาคใต้ตอนบนทำให้ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยภาคใต้ตอนบนนั้นมีโอกาสจะเจอได้เน้นๆในช่วงเช้านะครับ จากนั้นช่วงบ่ายถึงค่ำโอกาสก็จะเจอได้ทั้งภาคเลยครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกประกาศเตือนภัยฝนตกหนักถึงหนักมากออกมา สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคมให้ระวังที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ ส่วน สิบสี่ ตุลาคมให้ระวังทางตอนล่างเลยครับก็คือที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสการระวังก็คือคุณผู้ชมชาวใต้ต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ ส่วนกรมทรัพยากรธรณีประกาศเตือนดินถล่มครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากฝนตกหนักใน สิบสาม จังหวัดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็คือที่ฝั่งอ่าวไทยทางเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนฝั่งอันดามันให้ระวังที่พังงากระบี่ตรังนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงฝนเสาร์อาทิตย์นี้เหนืออีสานและลาวมีพบได้น้อยที่สุดกว่าเพื่อนเลยนะครับส่วนใหญ่ภาคเหนือก็จะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกของภาคนะครับแล้วก็ตอนล่างส่วนอีสานก็คือและลาวก็อยู่ทางเน้นตอนล่างๆของภาคนะครับมีเพิ่มก็คือให้ชาวภาคเหนือตอนบนและอีสานตอนบนรักษาสุขภาพจากอากาศเปลี่ยนแปลงที่ยังเจอได้ตลอดทั้งเสาร์อาทิตย์นี้ขอให้ดูดูแลดีๆกับเด็กคนชราและคนป่วยนะครับขณะที่ตั้งแต่ภาคกลางตอนล่างซึ่งมีกรุงเทพปริมณ ปริมณฑลอยู่ด้วย และภาคตะวันออกลงไปฝนเสาร์อาทิตย์ยังหนาแน่นถึงตกหนักมากกันได้เลยทีเดียวครับวางแผนกับวันหยุดยาวดีๆครับเพราะว่าผมดูข้ามช็อตมาให้ถึงวันจันทร์หน้าให้ด้วยนะครับนั่นก็คือฝนวันหยุดยาววันจันทร์อีกวันก็ยังเป็นฝนที่เหมือนกับเสาร์อาทิตย์อยู่เช่นเดิมครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเพราะนี่คือสามร้อยสิบองศา Go Green สวัสดีครับ